เดินตามทางไปอย่างมุ่งมั่นทอฝันในผู้คน สิ่งดีๆมากมายในชุมชน มารวมพลพัฒนา วิถีคนผู้ร่วมใจ สู่คนไทยเป็นหนึ่ง เพื่อชุมชนที่มีความยั่งยืน ชุมชนที่เข้มแข็ง วิถีคน
บ้านถ้ำเสือชุมชนท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำ ต้นแม่น้ำเพชรบุรี กับกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศกลางผืนป่า สู่การพัฒนาเส้นทางการท่องเที่ยวโดยชุมชน ป่าสร้างคน คนสร้างป่าอย่างไร กับวิถีคนชุมชนเข้มแข็งค่ะ
บ้านถ้ำเสือนะคะอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ชุมชนมีความเข้มแข็งค่ะเพราะมีการพัฒนารูปแบบการท่องเที่ยวแบบโลคาร์บอนเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุลรวมไปถึงการจัดการป่าชุมชนเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดพร้อมเป็นพื้นที่นำร่อง1ใน15ป่าทั่วประเทศด้วยที่นี่ชุมชนบ้านถ้ำเสือค่ะ
แม่น้ำเพชรบุรีหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าแม่น้ำเพชร มีต้นกำเนิดจากเทือกเขาตะนาวศรี พรมแดนระหว่างไทยกับพม่า ไหลผ่านอำเภอแก่งกระจาน อำเภอท่ายาง อำเภอบ้านลาด อำเภอเมือง ลงสู่อ่าวไทยที่อำเภอบ้านแหลม มีความยาวประมาณ 210 กิโลเมตร ชุมชนบ้านถ้ำเสือเป็นชุมชนริมแม่น้ำเพชรบุรี ปัจจุบันมีบ้านเรือนประมาณ 160 ครัวเรือน ประชากรราว 600 คน ส่วนใหญ่พื้นเพเป็นคนเพชรบุรี อาชีพหลักคือการเกษตร ปลูกพืชผัก มะเขือ มะนาว กล้วย และทำผลไม้ทุเรียนเงาะ บางส่วนเป็นรีสอร์ท โฮมสเตย์ มีแม่น้ำเพชรบุรีเป็นสายเลือดหลักค่ะ
มีเรื่องเล่าขานกันมาประมาณสัก ปีพ.ศ. 2480 กว่าๆนะครับ ก็ ซึ่งพื้นที่หมู่บ้านถ้ำเสือเนี่ย เป็นป่าดงดิบ และมีแม่น้ำเพชรบุรีไหลผ่านหมู่บ้านครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเรื่องเล่าขานมาว่า เป็นที่อยู่อาศัยของเสือ พอ มีทรัพยากรสมสมบูรณ์เราก็เกิดการอพยพของประชาชนครับ ล่องตามแม่น้ำเพชรบุรีขึ้นมาจับจองหา ที่ทำมาหากินครับซึ่งดูแล้วถ้ำเสือเนี่ยเหมาะแก่การทำการเกษตรนะครับดินดีครับดินดีก็เลยมีการอพยพ ย้ายถิ่นฐานขึ้นมาปักหลัก ตามแม่น้ำเพชรบุรีนะครับเลยทำให้เสือนะครับที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ป่าดงดิบเนี่ย ทำให้มีการอพยพขึ้นไปสู่ทาง เทือกเขาตะนาวศรีนะครับ แล้วก็ต่อมาก็มีรอยเสือครับมีรอยเสืออยู่ในถ้ำครับแล้วก็ได้ยินเสียงเสือก็เลยเป็นว่าถ้ำเสือมาตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้
บ้านถ้ำเสือมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ มีจุดเด่นเรื่องการท่องเที่ยวและการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม ได้รับการยกระดับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรอินทรีย์ การสร้างเครือข่ายอนุรักษ์ด้านสิ่งแวดล้อม ที่มุ่งสู่การใช้ประโยชน์ผืนป่า เพื่อการกักเก็บคาร์บอน เป็นส่วนหนึ่งของการเดินหน้าเข้าสู่สังคม Net Zero ที่หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ต้องตระหนักและให้ความสำคัญด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมให้มีความยั่งยืนค่ะ
อาชีพส่วนใหญ่เนี่ยของคนที่นี่ทำอาชีพอะไรบ้างคะ
เดิมก็คือทำเกษตรกรรม แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ยังพี่ๆน้องๆเราก็ยังทำในเรื่องของเชิงเดี่ยว
ค่ะ
เนื่องจากว่าเรื่องของทุนหนึ่งเรื่องของการที่จะดึงแม่น้ำเพชรขึ้นไปทางภาคการเกษตรเนี่ยมันต้องใช้ทุนไทรอนเยอะ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเรื่องของ เขาเรียกว่า ขีดความสามารถของเรื่องการลงทุนเนี่ยมันน้อยเขาก็ได้แต่ทำในเรื่องของเกษตรเชิงเดี่ยวเพื่อที่จะรอเทวดาเลี้ยง
ค่ะ
คือทำอย่างเดียว
อืม รอให้ฝนตกลงมาค่ะ
รอให้ฝนตกแล้วก็ทำช่วงหน้านั้น
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าการทำมาหากินภาคการเกษตรเนี่ย ยุคต่อจากนั้นมาเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของสารเคมีเข้ามา
ค่ะ
มันกลายเป็นว่าภาคเกษตรกรรมเนี่ยเราเริ่มที่จะถอยหลังลงคลองแล้วเพราะว่าเรื่องขององค์ความรู้ก็ดีเรื่องของการแข่งขันนะครับการแข่งขันของภาคเกษตรกรรมเนี่ยซึ่งแต่ละคนยอมไม่ได้ครับแล้วก็ปรากฏว่าองค์ความรู้ที่ตัวเองไม่มีเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็สอบถามเพื่อนๆว่าใช้อะไรทำยังไง
ค่ะ
จากพื้นที่ที่เขาทำแล้วเขาได้ผลผลิตจากเคมีเนี่ยเขาก็ไปฟังต่อโดยที่ไม่ได้ศึกษาพื้นที่ตัวเองว่าของตัวเองเนี่ยเดิมมีอะไรอยู่ธาตุอาหารเป็นยังไงอะไรเงี้ยเรื่ององค์ความรู้ไม่มี
ค่ะ
ก็ได้แต่ทุ่มเทเรื่องของสารเคมีลงไปจนกลายเป็น เรื่องของระบบหนี้สิน
เราเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสตรงนี้ยังไงเอาศาสตร์เศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9มาปรับใช้ยังไงอะคะ
เริ่มแรกเลยนะครับผมเองก็ไม่เคยมีองค์ความรู้ในเรื่องของศาสตร์ของพระองค์ท่านจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเรามาเจอเรื่องของโครงการธนาคารต้นไม้
ค่ะ
ซึ่งโครงการธนาคารต้นไม้เนี่ยพอเข้าไปฟังแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของความเป็นอยู่ เรื่องของวิถีชีวิต
ค่ะ
เรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมเรื่องของการวางแผนในอนาคตเผื่อลูกเผื่อหลาน
ค่ะ
จากที่เราฟังมาเนี่ยเราบอกว่าในอนาคตเนี่ยต้นไม้มันมีมูลค่าเนาะ จะสามารถที่จะใช้เป็นหลักประกันเงินกู้กับสถาบันการเงินได้
อืม ค่ะ
ตรงนี้แหละครับเป็นจุดประกายที่ทำให้บอกว่า เราต้องทำแล้วแหละ
อืมค่ะ
ตั้งแต่ปี 47 48 มาแล้วบอกเราต้องทำแล้วแหละเพราะถ้าไม่ทำเรื่องนี้ ผลกระทบในวันข้างหน้าลูกหลานเราจะเจอมหันตภัยอย่างร้ายแรง เรื่องของความเป็นอยู่เรื่องของหนี้สินเรื่องของ วิถีชีวิตเนี่ยมันเริ่มหายไปด้วย เราก็เลยคิดว่าเราจะทำยังไงให้เรื่องนี้มันกลับมามีบทบาทกลับมาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะดำเนินชีวิตต่ออย่างถูกทางเนาะเพราะเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับว่า
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของสารเคมีเนี่ยมีอำนาจ เยอะมากกับเกี่ยวกับภาคการเกษตรแต่ถ้าเรามานึกดูดีๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ที่พระองค์ท่านพูดไว้เนี่ย ธรรมชาติเนี่ยมันเกื้อกูลกันเมื่อก่อนเนี่ยเราแทบไม่ต้องใช้สารเคมีเลย
ค่ะ
ทำไมพืชผลต้นไม้มันยืนอยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองจากการเกื้อกูลกันเพราะฉะนั้นเกษตรเชิงเดี่ยวที่ผ่านมาเป็นเรื่องของ
ค่ะ
เขาเรียกว่าสนับสนุนเรื่องสารเคมีเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าจะต้องถูกหักลบออกไปแล้วก็มาปรับวิธีคิด
ค่ะ
จากการปลูกต้นไม้เรามองดูแล้วว่านับวันนับวันต้นไม้ที่โตขึ้นเนี่ยมันสะสมมูลค่าในตัวเอง
ค่ะ
และเราก็เชื่อมั่นว่าในอนาคตมันจะต้องสามารถเป็นหลักประกันได้
ค่ะ
แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม
เป็นอย่างนั้นจริงๆ
กิจกรรมหลักในเส้นทางการท่องเที่ยวที่พร้อมให้บริการ เริ่มต้นจากการเรียนรู้แหล่งสะสมพันธุ์ไม้ในรูปแบบธนาคารต้นไม้ ซึ่งจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในการถ่ายทอดองค์ความรู้ การอนุรักษ์ต้นไม้ที่มีคุณค่า และมีมูลค่าทั้งในด้านการดำรงชีวิต การดูแลด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อคนในชุมชนและนักท่องเที่ยว จะได้สัมผัสความสำคัญของต้นไม้อย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งปัจจุบันชุมชนสามารถยกระดับการปลูกไม้เศรษฐกิจ เช่นไม้สัก ไม้ประดู่ ตะเคียนทอง ที่จะมีมูลค่าเป็นหลักประกันในการกู้เงิน และยังเป็นมรดกส่งต่อให้ลูกหลานได้ ปัจจุบันชุมชนบ้านถ้ำเสือมีต้นไม้ที่ลงทะเบียนกับธนาคารมากกว่า 20,000 ต้น และเจ้าของต้นไม้ก็จะได้รับดอกเบี้ยจากต้นไม้ของตนเองด้วย ซึ่งจะได้รับผลตอบแทนแตกต่างตามแต่ละชนิดของต้นไม้ค่ะ
พูดถึงธนาคารต้นไม้เรามีการบริหารจัดการยังไง
ต้นทางคือที่ดิน
ค่ะ
ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเกษตรกรทั้งหมดเนี่ย ทางภาครัฐเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าเกิดว่าจะใช้เป็นต้นแบบหรือโมเดลเนี่ยจะต้องเป็นเอกสารสิทธิ์ ถูกต้อง
อ๋อค่ะ
เพื่อที่จะเอามาผนวกกับมูลค่าของต้นไม้ ซึ่งต้นไม้ที่ใช้เป็นหลักประกันเนี่ยเป็นไม้ยืนต้นที่สามารถที่จะเราจะกำหนดกฎเกณฑ์ได้โดยชุมชน
ค่ะ
เราจะเน้นในเรื่องของความเหมาะสมกับทางภูมิสังคม
อื
ว่าที่เนี่ยไม้อะไรเยอะ
ม ค่ะ
แล้วสามารถจะแปรรูป ได้ไหม
ค่ะ
บวกกับไม้เศรษฐกิจที่เราเข้ามาปลูกเนี่ยมันสามารถอยู่ได้ไหม แล้วก็ผนวกเข้ามาหากัน คือการเป็นหลักประกันเนี่ยเราต้องดูว่าไม้ชนิดนี้เนี่ย มันจะมีทั้งหมด 4 กลุ่มเนาะ
ค่ะ
มีไม้เนื้ออ่อน เนื้อปานกลาง ไม้สักจะแยกไปเลยเพราะว่าจะเป็นไม้ที่มีราคาทางเศรษฐกิจทางระดับสากลไปแล้ว
ค่ะ
ไม้กลุ่มที่4นี่เป็นไม้เนื้อแข็งเป็นไม้มูลค่าสูงก็จะมีกลุ่มไม้แยกออกไปเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ อื ม
ต้นไม้แต่ละต้นเนี่ย เขาจะมีมูลค่าตัวของเขาจะไม่เท่ากันสมมุติว่าเราปลูกผสมผสานไปเนี่ย
อืม
เวลาเราจะประเมินเพื่อที่จะใช้เป็นหลักประกันเนี่ยก็จะมีเจ้าที่ทางธกส.เข้ามาร่วมด้วย
ค่ะ
บวกกับสมาชิก
ค่ะ
เดินสำรวจวัดปริมาณวัดเส้นรอบวง
ค่ะ
ความสูง ก็เขาจะมีสูตรคำนวณว่าไม้กลุ่มที่1เนี่ยเส้นรอบวงประมาณสัก50 เซน
ค่ะ
มีมูลค่าเท่าไหร่
อื
ก็จะตีออกเป็นตัวเงินแต่ละต้นแต่ละต้นแล้วก็มารวมถ้าตีมูลค่าได้สักต้นละ
ม ค่ะ ค่ะ
2,000 ก็สามารถเป็นหลักประกันได้ 1,000 ได้ครึ่งหนึ่งเท่ากับที่ดินเลย
อ๋อ
ครับ
ค่ะทีนี้พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนบ้านถ้ำเสือเองได้มีการบริหารจัดการการท่องเที่ยวแบบโลคาร์บอนยังไง
เดิมเนี่ยเราทำเรื่องธนาคารต้นไม้มันเนี่ยก่อนที่จะเป็นการท่องเที่ยวเนี่ยก็ปรากฏว่าช่วงที่เราเป็นชุมชนต้นแบบของธกส.นะ
ค่ะ
ก็มีคนมาศึกษาดูงาน เพื่อที่จะเอาโครงการธนาคารต้นไม้เนี่ย ไปขยายผลแล้วก็ทำต่อ
ค่ะ
ซึ่งการทำธนาคารต้นไม้แล้วเอาไปทำต่อได้เนี่ยมันไม่สามารถเรียนรู้จบภายในวันเดียว
อืม
มันต้องมีกระบวนการศึกษาพันไม้กระบวนการที่จะจัดเก็บฐานข้อมูล
ค่ะ
คือจะต้องรู้ระดับหนึ่งแล้วก็มีการลงภาคสนามจริง มันต้องใช้เวลาอย่างน้อย2 วัน
ค่ะ
มันก็เลยมีการรวมตัวกันทำเรื่องที่พัก ทำโฮมสเตย์
อืม ค่ะ
แต่พอทำโฮมสเตย์แล้วเนี่ย มันจะทำยังไงให้บ้านเราเนี่ยเป็นโฮมสเตย์ที่ได้รับรองมาตรฐานจากกรมการท่องเที่ยว ต่อไปอีก
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเราก็ได้เข้าอบรมพัฒนาจากองค์กรต่างๆกรมการท่องเที่ยวการท่องเที่ยวประเทศไทย
ค่ะ
รวมถึง Local Alike ด้วยรวมอปท.ด้วยเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาเขาเรียกว่า มาขัดเกลาศักยภาพให้ชุมชนเป็นต้นแบบในการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวเพื่อที่จะเป็นเจ้าบ้านที่ดีในอนาคต
เป็นต้นแบบ ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าที่เพชรบุรีก็มีที่เดียวที่นี่ที่ได้รับรองมาตรฐานของกรมการท่องเที่ยวเรื่องการท่องเที่ยว
อื ม
low carbon ที่บ้านถ้ำเสือทำเนี่ยคือเราบอกว่า ตั้งแต่กระบวนการเนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ยเราจะบอกว่าทุกกระบวนการทุกขั้นตอนทุกกิจกรรมเนี่ย มันจะมีนัยยะของการรับผิดชอบอยู่
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าวันนี้ คุณ มาสัก20ท่านเนี่ย คุณเอารถส่วนตัวมา
ค่ะ
ถ้าจะไปทำกิจกรรมปลูกป่าที่ป่าชุมชนของเราเนี่ย คุณก็จะต้องนำรถส่วนตัวจอด
ค่ะ
แล้วรวมกันไปกับเราของชุมชน
อ๋อ
เป็นการลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้อีกทางหนึ่ง
โอ้
การทำอาหารเนี่ยเราบอกว่าเราทำให้พอดี
ค่ะ
บอกให้นักท่องเที่ยวทราบว่าทานให้อิ่มแต่อย่าทานให้เหลือ
อืมค่ะ
เพราะถ้าเหลือมันก็จะเป็นภาระ
ค่ะ
กับสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับเพราะนั้นบอกว่าถ้าทานให้อิ่มแล้วเนี่ย
ใช่
ถ้าไม่พอนะมันเติมได้
ค่ะ
แต่ถ้าทำไปเยอะๆแล้วเหลือเนี่ยมันเสียหาย แล้วก็เป็นภาระด้วย
อืม นี่ก็คือวิธีการของเราอย่างหนึ่งที่จะช่วยลดโลกร้อน
ครับ ครับ
พูดถึงการดูแลรักษาป่าชุมชน มีการสร้างฝายชะลอน้ำมีการบริหารจัดการยังไง แล้วก็มีการดึงเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้างอะคะพี่น้อย
ครับตอนนี้นะครับที่ว่าเราบอกว่าพื้นที่ป่าเนี่ยมันเกิดความเสื่อมโทรมเนี่ย เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเรามัวขืนรอธรรมชาติที่มาบำบัด
ค่ะ
เอาระบบนิเวศคืนเนี่ยวันนี้ สภาพภูมิอากาศมันรุนแรงมาก ก็คงจะไม่ทันเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยบอกว่าถ้าเราสามารถมีพลังพอที่จะทำเรื่องของ
ค่ะ
การชะลอความชุ่มชื้นให้กับป่า
ค่ะ
โดยที่เราจะ สร้างฝายชะลอน้ำที่ทางวปอเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นำคณะและก็ทีมงานเข้ามาช่วยในชุมชนเนี่ยซึ่งก็ปรากฏว่าจากการทำแล้วเนี่ย จากการที่เราสื่อสารออกไปเนี่ยปรากฏว่าเราจะไม่ได้แค่ คนในชุมชนหรือเยาวชนในชุมชนเท่านั้นนะครับที่ให้ความสนใจ
ค่ะ
แต่กลับกลายเป็นว่าองค์กรหลักๆต่างๆเนี่ยให้ความสนใจในเรื่องของการดูแลรักษาป่าโดยการสร้างฝายชะลอน้ำเนี่ยขึ้นเยอะมากแล้วตอนนี้นะครับเราก็บอกว่าการสร้างความชุ่มชื้นให้กับระบบนิเวศเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เราอาจจะบอกว่า ถ้าฝนไม่ตก จะเอาน้ำจากไหนมา
ใช่ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเนี่ยอันนี้แหละคือโอกาสทุกวันนี้เรานั่งมองแม่น้ำเพชร
ค่ะ
ไหลลงทะเลทำตาปิบๆทำอะไรไม่ได้
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเราควรที่จะ ดึงน้ำจากแม่น้ำเพชรเนี่ยขึ้นไปเติมที่ฝายเราเพื่อสร้างความชุ่มชื้นก่อนจะได้ไหม
อืมค่ะ
เราก็เลยมีความคิดไปทางกลุ่มวปอนะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราควรที่จะใช้ ความร้อน
ค่ะ
คือพลังแสงอาทิตย์
พลังแสงอาทิตย์
ใช่เราก็มากำหนดกันว่าถ้าเราสามารถใช้พลังงานทดแทนตัวนี้ ดึงน้ำจากแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยขึ้นไปเติมฝายให้มันเกิดความชุ่มชื้น
ค่ะ
ระหว่างที่ฝนไม่ตกมันก็จะกลายเป็นว่าเราได้สร้างความชุ่มชื้นก่อนฤดูกาล เตรียมความพร้อมให้กับพื้นที่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับไอ้ความชุ่มชื้นระยะหนึ่งเนี่ยตรงนี้มันจะทำให้เมล็ดพันธุ์ไม้
อืม
รากไม้เก่าๆที่เขาหมกอยู่ใต้ดินเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่สีเขียวขึ้นมาโดยอัตโนมัติ
อืมค่ะ
บวกกับการปลูกป่า
ค่ะ
เสริมเข้าไปนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยจากการที่เรา รอธรรมชาติฟื้นคืนเนี่ยส่วนหนึ่งที่เราเติมลงไปเนี่ยมันว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นพลังบวกที่จะเรียกระบบนิเวศกลับคืนมาได้เร็ว
อ๋อสุดยอดเลยค่ะมีหน่วยงานไหนบ้างที่เข้ามาช่วยสนับสนุนแล้วก็อยากให้ชุมชนเนี่ยเกิดความเข้มแข็ง
ครับ แรกเริ่มเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทางธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับธกส.เข้ามาให้โครงการธนาคารต้นไม้กับบ้านถ้ำเสือเนี่ยซึ่งอาจจะเป็นแนวทางที่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างยาวค่อนข้างไกลแต่มันเป็นความฝันที่เป็นจริงแล้วนะครับ
ค่ะ อาค่ะ
บวกกับหลังๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ทางกระทรวงเกษตรก็ดี ล่าสุดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน
ค่ะ
นำโดยคณะวปอเข้ามาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าความเปลี่ยนแปลงอีกระดับหนึ่งอีกขั้นหนึ่งเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่ามันไม่ควรจะอยู่แค่ ทำนุบำรุงแค่ภาคพื้นดินอย่างเดียววันนี้
ใช่ค่ะ
เราพยายามที่จะดึงน้ำขึ้นไป
ค่ะ
ดึงขึ้นไปแล้วมันจะทำให้เกิดประโยชน์มากมายมหาศาลในอนาคตเนี่ย
ค่ะ
เราคิดไว้ว่าโครงการป่าชุมชนเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยฝายชะลอน้ำตัวนี้แหละครับจะเป็นแหล่งที่พักผ่อนหย่อนใจกับนักท่องเที่ยวได้ด้วย
ถือว่าตอนนี้บ้านถ้ำเสือเองเนี่ยก็มีความยั่งยืนในทุกๆด้านมันตอบโจทย์แล้วแต่เราจะทำยังไงให้มันมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น
มันต้องรักษามาตรฐาน
ค่ะ
แล้วก็ใส่ความรับผิดชอบให้กับพ่อค้าแม่ค้าของเราให้มากขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่บอกว่าการพัฒนาและก็การศึกษาสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันไม่มีวันที่สิ้นสุดนะไม่สิ้นสุดเพราะนั้นเราต้องตามโลกให้ทันวันนี้มันเปลี่ยนไปเร็วมาก
ค่ะ
เรื่องของการปฏิบัติตัวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กิริยาท่าทางนักท่องเที่ยวการตอบรับเด็กชุมชนวันนี้เราบอกว่าถ้าจะให้ยั่งยืนจริงๆเนี่ยเราวันนี้เราเริ่มเห็นภาพแล้วว่า
ค่ะ
จากศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ลูกหลานจะคอยพ่อแม่ที่หอ
ค่ะ
เพื่อโอนตัง
ค่ะ
ตอนอยู่โรงเรียน
ค่ะ
แต่ทุกวันเนี่ยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ลูกหลานจะกลับมาบ้านช่วยพ่อช่วยแม่
ต้องรีบกลับมาบ้านค่ะ
มีค่างานเราจัดงานให้ทำให้หมดเขามีเงินกลับไปโรงเรียนน่ะ ก่อนจะไปโรงเรียนเขาให้พ่อกับแม่ครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำไป
ค่ะ
นี่แหละถึงบอกว่าเนี่ยเรากำลังสร้าง จิตสำนึกให้กับคนรุ่นใหม่เยาวชนเนี่ย ให้หันกลับมารู้สึกรักบ้านเกิดวันนี้เราเริ่มทำแล้วเนี่ย มันเป็นอาจจะเป็นตลาดแค่ตลาดเล็กๆแต่ข้างในมันเนี่ยมันกำลังจะบอกว่ากลุ่มอาชีพทำให้ความยั่งยืนชุมชนอยู่ได้ไม่ต้องร่ำต้องรวย สิ่งที่ทุกคนเสาะแสวงหาที่สุดก็คือความสุข
ค่ะ
แต่ความสุขที่มาจากครอบครัวเนี่ย ผมว่ามันเป็นอะไรที่หาซื้อไม่ได้ในท้องตลาดเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ด้วยต้นทุนทางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคะชุมชนได้ออกแบบกิจกรรมเส้นทางการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่สอดคล้องกับพื้นที่เรียนรู้ที่มาของธนาคารต้นไม้ที่สามารถใช้เป็นเงินออมเป็นหลักประกันให้กับสถาบันการเงินได้ค่ะคืนป่าสร้างปอดให้ชุมชนกิจกรรมเหล่านี้นะคะล้วนเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์และให้ประโยชน์ทั้งนักท่องเที่ยวและคนในชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ
นอกจากนั้นนะคะการได้มาสัมผัสวิธีการทำอาหารสูตรบ้านถ้ำเสือที่เปิดให้บริการนักท่องเที่ยวโดยใช้วัตถุดิบท้องถิ่นพัฒนาสู่เมนูของคาวและของหวานในการแปรรูปขนมทองม้วนสูตรเพชรบุรีเจ้าแรกที่ใช้ตาลโตนดถือว่าเป็นการนำวิถีท้องถิ่นผสมผสานภูมิปัญญาของชุมชนมานำเสนอผ่านกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้ลงมือทำทองม้วนแสนหอมหวานจากตาลโตนดไม้พื้นถิ่นที่สร้างชื่อเสียงของจังหวัดในการทำขนมหวานให้กับเมืองเพชรจนได้รับการยกย่องขึ้นทะเบียนเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ด้านอาหารของยูเนสโก พร้อมนำสู่กิจกรรมด้านการถนอมอาหาร โดยนำไข่เป็ดที่ชาวบ้านเพาะเลี้ยงสร้างมูลค่าเพิ่ม ด้วยการนำภูมิปัญญาจากพืชมาสร้างคุณค่าของไข่เป็ด ให้มีรสชาติที่มีจุดเด่นและแตกต่างไม่เหมือนใครค่ะ และกิจกรรมที่พลาดไม่ได้ค่ะ ที่นักท่องเที่ยวได้ร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูผืนป่า ด้วยการปั้นเมล็ดพันธุ์เป็นกระสุนยิงด้วยหนังสติ๊ก เพื่อใช้สำหรับการยิงไปยังผืนป่า เพื่อเพิ่มจำนวนต้นไม้ และความชุ่มชื้นให้กับผืนป่าค่ะ ขณะเดียวกันนะคะ นักท่องเที่ยวยังสามารถสัมผัสกิจกรรมล่องแพยางไปกับสายน้ำเพชรบุรี ซึ่งได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะเป็นสายน้ำที่มีความแตกต่างจากแม่น้ำอื่น ที่ไหลลงปากอ่าวทางทิศเหนือ ถือได้ว่าแม่น้ำเพชรบุรีเป็นแม่น้ำสำคัญทางเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
อยากให้มาเที่ยวตลาดจามจุรีเพราะว่าเราจะมีของดีๆในหมู่บ้านที่ผลิตกันเองอะไรแบบนี้ มีให้มีขายหลากหลายอยู่ มีทั้งผลไม้มีขนม มี ของกินหลากหลายอ่ะ เชิญชวนให้มาเที่ยวกัน
ก็มาได้ครับ <laughs> มาได้ทุกเวลาเลยเพราะว่าเราธรรมชาติเราอยู่แล้วไงเราอิงธรรมชาติล้วนๆ ไม่เคยใช้สารเคมีอะไรเลย
เราได้มีการไปอบรม ซึ่งผมตอนนั้นก็ได้มีโอกาสอบรมโครงการ ราษฎรอาสาพิทักษ์ป่าตั้งใจจะไปสักวันสองวันเท่านั้นแหละ แต่พอเข้าไปอบรมแล้วนี่ความที่เราไปซึมซับเรื่องการอนุรักษ์ป่าดินน้ำเนี่ยทำให้ผมเนี่ยอบรม5 วันเต็ม แล้วพอกลับมาแล้วเนี่ยมาผมเป็นอีกคนหนึ่งเลย ที่มันไม่ใช่ว่าเราที่จะมาทำลายป่าหรือว่า เรามันก็เกิดสำนึกว่าเราเนี่ยต้องดูแลรักษาป่าเพื่อ ให้เป็นมรดกไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน นะครับ ดังนั้นผมก็จะเลยก็ปรึกษาหารือกันว่าทำเรื่องป่าแล้วก็ดูแลป่า แล้วก็การอนุรักษ์ป่า เมื่อก่อนเกิดไฟป่าไม่มีใครไปดับ แต่ผมได้ไปอบรมกันแล้วอะไรแล้วเนี่ย ไฟป่าเกิดผมดับกัน แล้วก็มีการปลูกป่านะฮะแล้วก็ทำเรื่องท่องเที่ยวเรื่องโครงการธนาคารต้นไม้แล้วก็สนับสนุนเรื่อยมา จนกระทั่งทุกวันนี้ฮะ
ที่บ้านถ้ำเสือเนี่ยพอช.ก็ได้เข้ามาหนุนเสริมนะครับเป็นการต่อยอดนะครับจากสิ่งที่ชุมชนเขาได้มีการทำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งที่นี่ต้องยอมรับว่าเป็นพื้นที่ที่ มีความเข้มแข็งแล้วก็พี่น้องเนี่ยเขาได้ลุกขึ้นมาดูแลจัดการป่าเนี่ยอยู่เป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วครับ ที่พอช.เข้ามาก็คือมาชวนคิดชวนคุยนะครับว่าพี่น้องก็จะมีการทำอะไรต่อจากที่เขาได้มีการทำไว้นะครับ ซึ่งจากการพูดคุยเนี่ย ก็ได้สรุปร่วมกันว่าอันที่หนึ่งก็คือน่าจะมีการปลูกป่าเพิ่มเนาะนะครับก็จะมีการปลูกป่านะครับแล้วก็จะมีการ ทำเรื่องของฝายมีชีวิตนะครับซึ่งก็ได้มีการเริ่มทำไป 2-3 จุดแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าจะมีการขยายต่อนะครับทำต่อนี่นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการที่จะขุดสระหรือว่าขุดบ่อนะครับเพื่อเป็นที่พักน้ำนะครับในการที่จะเชื่อมโยงไป ดูแลรักษาป่านะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งก็คือเป็นการทำเป็นโรงเรือนเพาะชำกล้าไม้นะครับเพื่อที่จะเพาะชำต้นไม้นะครับแล้วก็เอาไปปลูกในป่านะครับแล้วก็กำลังจะทำเพิ่มก็คือโรงเรือนปลูกผักนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราได้มีการคุยกับชาวบ้านนะครับที่จะเป็นกิจกรรมในการต่อยอดทีนี้อีกอันหนึ่งที่พอช.ได้เข้ามาช่วยนอกจากเรื่องมาช่วยกันคิดนะครับแล้วก็วางแผนในการที่จะขยับต่อยอดจากสิ่งที่ทำแล้วนี่นะครับก็คือเรื่องการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องนะครับ เพื่อที่จะมา สนับสนุนนะครับตามแผนที่ชุมชนเนี่ยนะครับก็อยากจะทำนะครับเช่น เรื่องของการปลูกป่านะครับขณะนี้เนี่ยเราก็ได้มีการประสานกับภาคเอกชนนะฮะที่จะมาช่วยในการปลูกด้วยและก็ดูแลรักษาด้วยนะฮะตอนนี้ ก็มีการประสาน 2-3 ที่นะครับที่จะมาขยับต่อนะครับในระยะต่อไปนะครับ ที่ผ่านมาเราก็ได้มีการจัดเป็นคล้ายๆเป็น วงประชาคมนะครับของชุมชนนะครับเพื่อที่จะมาออกแบบว่าเมื่อมีกิจกรรมต่างๆเหล่านี้มาเพิ่มมากขึ้นนี่นะครับชุมชนจะออกแบบกลไกในการที่จะมาขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับรวมถึงการบริหารจัดการให้สิ่งที่ ชุมชนได้ทำเดิมอยู่แล้วนะครับแล้วก็หน่วยงานที่จะมาทำเพิ่มนี่นะครับให้มันเกิดการทำงานที่ต่อเนื่องยั่งยืนนะครับได้อย่างไรบ้างเนี่ยอันนี้เราก็ได้มีการมาพูดคุยนะครับแล้วก็มาออกแบบเรื่องของระบบการทำงานการสร้างทีมทำงานแล้วก็ ตัวคนทำงานต่างๆนะครับในพื้นที่เพื่อเกิดการทำเรื่องนี้ได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เกิดการมีส่วนร่วมแล้วก็เกิดการจัดระบบการทำงานที่นี่ให้มันชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนี่นะครับ
เดินตามทางไปอย่างมุ่งมั่นทอฝันในผู้คน สิ่งดีๆมากมาย
การยกระดับชุมชนที่มีการต่อยอดสร้างคุณค่าจากทุนวัฒนธรรม วิถีชีวิต ภูมิปัญญาท้องถิ่น และทุนธรรมชาตินะคะ จึงเกิดการพัฒนาผ่านกิจกรรมท่องเที่ยวอย่างสร้างสรรค์ค่ะ โดยชุมชนบ้านถ้ำเสือแห่งนี้นะคะ ถือว่าเป็นชุมชนต้นแบบที่ใช้ประโยชน์จากพื้นป่าได้อย่างคุ้มค่า ป่าชุมชนที่ขจัดความยากจน ป่าสร้างคน คนสร้างป่า สร้างเศรษฐกิจชุมชนให้มีความเข้มแข็งค่ะ และกลับมาพบกับสารคดีวิถีคนชุมชนเข้มแข็งได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วิถีคนผู้ร่วมใจ สู่คนไทยเป็นหนึ่ง เพื่อชุมชนที่มีความยั่งยืน ชุมชนที่เข้มแข็ง วิถีคน